ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผม Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับเฟสบุ๊ค Noi Serpico นะครับ ผมจะมาส่งงานสวิตช์ CB นะครับ CB 650แปลงปลั๊กตรงรุ่นสำหรับ LS นะครับวันนี้อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเจ้าของ สวิตช์ทำคลิปลงในกลุ่มด้วยแล้วกันอันนี้เดี๋ยวผมมา test ให้ดู นี่แปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแท้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่มีไอตัว เขาเรียกว่า น็อตประกับมาให้ เนี่ยน็อตประกับเขาจะไม่มีมาให้ แต่ก็ แล้วมันก็จะมีตัวเดือยล็อกเนี่ยครับ ถ้าเราไม่ใช้ก็ตัดออกแล้วก็ไปเจาะเอาก็ได้เจาะที่แฮนด์ ภายในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วมันก็จะมีรหัสตอกตรงนี้ ตัวแท้สวิตช์ CB เนี่ย ข้างๆงานมันจะหนากว่าพวกตัวเทียมนะ ตัวเทียมมันจะเบาๆ ผมเคยแปลงตัวเทียมมันจะเบาๆ แต่ตัวนี้รู้สึกหนาเนื้องานแน่นดีมาก สายจะยาว อันนี้ผมก็ไม่ได้ต่อสายเพิ่มเพราะว่ามันน่าจะพอดีกับ LS นั่นแหละครับ เดี๋ยวมา test เลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะไอ้ประกับออกเดี๋ยวหล่น <laughs> ก็คือปลั๊กเดิมมันจะมาเป็นอย่างนี้นะ นี่ปลั๊กเดิมมันเห็นปะ อันนี้แปลงละของ LS จะเป็น 9 ช่อง อันนี้ใส่ Beat ได้นะ Beat 110 LS Beat 110ใส่ Beat ได้ ตัวเดียวกันเลยครับ อันนี้แปลงเรียบร้อยแล้วครับ ตัดสายเรียบร้อยแล้ว ตัดจากของเดิม นี่อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาไว้ลงกลุ่มด้วยเพราะว่าเผื่อใครสนใจส่งมาแปลงก็ค่อนข้างจะยากอยู่ ตัวนี้ใช้เวลาประมาณ 3 วันนะ นั่งงมอยู่ โอเคครับ มา test ดู อันนี้เป็นเครื่อง test นะครับ ไว้ test งานส่งลูกค้า เดี๋ยวผมจะ test สั้นๆให้ดูจะยาวไป ปลั๊กตรงรุ่นเสียบเลยปลั๊กตรงรุ่นเสียบเลย อันนี้มีสายแต่ให้ครับ สายแต่ มาเปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทรถ ปุ่มปุ่มปุ่มตัวนี้ สวิตช์ CB ตัวนี้มันจะไม่มีปิดเปิดไฟหน้านะครับ มันก็จะมีแค่ไฟสูงไฟต่ำไฟสูงสัญญาณไฟสูงขึ้นไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำถ้าจะพาสขอทางก็ต้องเล่นอย่างเงี้ยแก๊ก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 อย่างเงี้ยครับ ต่อมาครับ ไฟผ่าหมาก ก็คือไอ เรากดใช้ได้เลยไฟผ่าหมาก แต่อันนี้ผมจริงๆตอนมามันรู้สึกสายมันมาไม่ครบก็เลยต้องมาแก้ไข ต้องมาโมเอาครับ ไฟผ่าหมากใช้งานได้ครับ นี่ครับ ปิดไฟผ่าหมากเปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายทำงานครับ ปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวขวาทำงานนะครับ แต่แล้วก็มาเสียบเลย ขวดไอ้เส้นไหนก็ได้นะ แต่ผมมันเป็นแต่ test ผมจะใช้ขวดนี้แต่ test มันจะไม่เหมือนแต่จริง ใช้งานได้ครับปกติ ถ้าใครซื้อมาแล้วหรือว่ามีสวิตช์ทำไม่เป็นครับ ส่งมาให้ผมแปลงได้นะครับ ช่วงนี้ก็รับเรื่อยๆอยู่ครับ ก็มาทักมาถามได้ครับ สนใจทักมาถามก่อนได้ครับ ไม่เป็นไร ไม่ทำไม่เป็นไรครับ ก็ถ้า มีสวิตช์แล้วหรือว่ายังไงก็ทักมาคุยกันได้ครับ อันนี้เดี๋ยวส่งงานลูกค้าเรียบร้อยเสร็จพร้อมส่งกลับแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ให้งานทำครับ โอเคครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนนะฝาก ช่องของน้อยของผมด้วยครับ ช่อง YouTube Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็เบอร์โทรผม 081-0341127 เฟสบุ๊ค Noi Serpico ครับผม โอเค สวัสดีครับ